3 ปีติดแล้วก็หลุดทั้งสองข้าง
เหรอ เข่าหลุดทั้งสองข้างเลยเหรอ
แล้วก็ไป นวดหมอธรรมดาหมอนวดธรรมดาแต่
อ่า อ่าอ่า
คนอายุมากๆเขาก็บอกไม่หลุดไม่หลุด
อ่า ไม่หลุด
เดี๋ยวไปเล่นต่อได้ก็ไปเล่นอีกมันก็เป็นอีก
อ๋อไปเล่นอีกก็เป็นอีก
ครับ ตั้งแต่นั้นก็ใส่ผ้าสนับเข่าก็ยังไปเล่นอีก
เลย อ๋อใส่สนับเข่า
อ่า
ผมชอบคนไข้คนนี้จังเลยพูดตรงๆเลย <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่เป็นไร
ครับ
ตอนนี้หลุดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ร่วม20 ปี
เดินให้ดูหน่อยได้ไหมผมไม่ถ่ายหน้าหรอกผมถ่าย เดินไปงั้นแหละ เดินกลับมาเลยเดินกลับมาเลย แนบหูวันนี้ได้ไหม ไม่ได้นะมันเอียงปวดใช่ไหม
ขวาไม่ได้ ใช่ครับข้างขวาไม่ได้
มันปวดไปขวาไม่ได้นะ
ข้าง ซ้ายได้ข้างขวาไม่ได้
โอเคนะเฮ้ย เดินเลย ตอนมาไม่เดินอย่างนี้นะ ใช่ไหมตอนมานี่ไม่เดินอย่างนี้เลยนะอ่ะยกมือให้หน่อยสองข้างโอเคขึ้นนะ